สวัสดีค่ะ วันนี้จะ มา เทสแกะกล่องสินค้าของลูกค้าชื่อคุณธีรพลนะคะ ที่ลูกค้า ซื้อ เจ้าตัวนี้ไปนะคะ ก็คือจะเป็นตัวขายึดของแท็บเล็ต แล้วก็อาการที่ลูกค้าส่งกลับมาลูกค้าแจ้งว่า สินค้ามีตำหนิตรงเสาขายึด ที่จับมือถือ มีเป็นเหมือนคราบสนิมอะค่ะ แล้วก็ลูกค้าส่งกลับมาเปลี่ยนอันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะคะ ยังไม่ได้ทำการแกะนะคะ เพราะว่าก่อนส่งออกลูกค้าแจ้งว่าให้ทำการ แกะส่งแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ลูกค้าดู อันนี้ก็คือเป็นสินค้าตัวใหม่นะคะ ก็คือ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะคะ ลูกค้า ก็คือใหม่แกะกล่องแล้วอะค่ะ ก็คือ มันจะมีรอยอยู่ นิดหน่อยอะค่ะ ลักษณะประมาณนี้ นะคะ อันนี้ก็คือเป็นตัวใหม่นะคะที่แกะกล่องให้ลูกค้าเลย ขอบคุณค่ะ